มาทีกร้านนึงครับผมที่เป็นตำนานนะครับผมเหลี่ยวเหลี่ยงเซ้งนั่นเองแล้วเขาอยู่มากว่า130ปีเลยพี่ปอานมาเรียกว่าแบบ6แผ่นดินนะคือต้องอร่อยคือถ้าไม่อร่อยอยู่ไม่ได้นะครับผมแล้วเมนูเขาจะเป็นอาหารจริงสไตล์แบบแต้จริงใช่แล้วเดี๋ยวเราลองชิมปลาดิบก่อนเลยได้ค่ะคือแซ่คือแซ่อ่าเป็นซาชิมิจริงเขาจะโรยงาเนาะซาชิมิจริงน้ำจิ้มบวยผสมน้ำพริกเผาแล้วก็ถั่วตัดตำนะคะน้ำจิ้มหอมมาก ป็นไงคะกลืเลยหอมงาใช่ไหมหอมงาตอนแรกแขกเดี๋ยวว่ามีน้ำมันงาอืมอร่อยอืมอร่อยนะปลาสดไม่คาวเลยก๋วยเตี๋ยวรอดอันนี้เป็นไส้ปูใช่ไหมคะเนื้อปูอืมหอมมาก คือเหมือนเป็นแบบปรุงปรุงรสมาหอมหอมเข้มๆแล้วก็หอมเป็นเทมจียวมากเลยเนื้อปูข้างในคือหอมมากหอมกลิ่นปูแล้วก็แป้งข้างนอกคือแบบนุ่มๆหนึบๆลย่นพอกินรวมกันแล้วมันแบบอร่อยมากตัวใหญ่มากกินมันหมูไหมได้ค่ะต้องกินมันเป็นคอลลาเจนเราจะได้หน้าเด้งๆขอบคุณครับดูดีดูเนื้อเขาแบบเต่าเต้ยตัวใหญ่มากเนี่ยเราใส่มันหมูเข้าไปอย่างนี้อักๆน้ำจิ้มซึ้งซึ้งนี้ ซึ้งซึ้งนี้ซึ้งเลยเนี่ยพี่พ่อใส่สองน้ำจิ้มเลยป่ะคะหรือว่าซึ้งนี้อหรอเป็นไ,ไงคะมาไข่แปะให้ลองดูปลามันหมูเข้ากันมากเนื้อปลากับมันหมูเข้ากันมากบะหมี่ขาห่านอบหม้อดินดูควันควันเราจะกินบะหมี่ก่อนเนาะเออได,ไ,ดไ,ดได้ได้ได้ยังไงคะอง <laughs> หอมหอมมาก สีเขาดูแบบเข้มข้นตั้งแต่ตอนอยู่ในหม้อเลยอะคุณพักคุณแ้าช่วยกุ้ยทอดอร่อยมากขนาดใหญ่มากเข้าจานเนี่ยหอมมากมันอบมันแบบร้อนๆหอมๆแล้วอุกอ่ะแล้วขาห่านแบบดีมากเลยะเขาอบจนแบบมันเข้าเนื้อไปเลยอะกลิ่นหอมอโอดีมากเลยเร่งไฟให้หอมฟูจะรุงซ่านจะรุงซ่านสมณะสละชานกระโดดกำแพงนี่เห็ดหอม เปล่าฮึไม่แน่ใจเหมือนกันก็นี้ปลิงืมมีกะผ้าสซอ๋อมีกระเพาะผ้าสมด้วยมีว้าวอ่าไข่ขอบคุณค่ะไข่ไขอชิมน้ำซุปก่อนละกันหอมมากเลยนี่จะบอกว่าน้ำซุปเขาข้นมากคุณผู้ชมแบบนี้ให้ดูข้นจากการตุ๋นด้วยนะไม่ใช่ใส่แป้งเพื่อให้มันข้นแต่อันน uh, ี้คือต ну, ุ๋นจนมันแบบข้นอะ เข้มข้นมากหอมมากเข้าใจแล้วว่าทำไมพารึงต้องกระโดดกับแพงแผ่ไหมแห่ก่อนไหมอยากแบบแบะให้ดูได้ไหมคะแผลจาะแหลเจาอหอยเจาะวิไงเป็นไงอะไรเอ่ยมีผักมีกุ้งวินี่หมูอร่อยมากข้างในเป็นแบบว่ากุ้งเนาะกุ้งกับผักกุ้งมีเห่าอะไร่เียเหมือนหอยเจ้อก็ไม่ใช่อืแผลดกินยิ่งไม่ใช่ใหญ่เลยอืกินไปเลยคำโตอ้าวอืมไห่ไหนเทกเจอร์มาก ม่รู้จะอธิบายยังไงแต่อร่อย่ะแต่อร่อยแพะเย็นอันนี้เป็นแพะเย็นนะคะปึบอันนี้จิ้มกับน้ำส้มสายชูครั้งแรกไม่เคยกินเหมือนกันนค่ะที่นี่น้ำสลัดเขาจะเป็นแบบเสิร์ฟแบบเย็นๆนะคะตอนแรกค่ะหนูว่ามันหดแต่จริงๆเป็นน้ำสลัดนะปึบซึบว้าวมันนังหมูไหม่อยๆค่ะ มันสดชื่นกินเข้าไปมันจะเปรี้ยวนําก่อนเลยเพราะว่าเราจิ้มน้ําส้มสายชูครับแล้วก็ไม่ได้มีกลิ่นอะไรโดดมาคะ่ะมีแต่ t e เ t อร์ความแบบหยุ่นหยุ่นดึงดึงแล้วก็มีเนื้อของแฮมให้เคี้ยวเขาใส่น้ำสลัดมันก็จะเพิ่มความหวานเข้ามาให้กับคำนี้อีกนิดนึงอ,อีมี่อีมี่ด้านบนจะเป็นแฮมนะคะ<อ>แฮมบดบเขาบอกว่าต้องตัดเหมือนพิซซ่าเราต้องโรยน้ำตาลก่อนโรยของตัวเองก็ได้ค่ะเพราะว่าเขาบอกว่าตามชอบเยอะหรอใหญ่มันม่ให้ราชแฮมเข้าไป อัอกอกัอก,อกอีกแล้วขอบคุณค่ะที่นี่อาหารเขาไม่ใส่ผงชูรสเลยนะครับคุณผู้ชมคือสบายใจได้เลยอข้าวดโกข้าวดออหวานเป็นของหวานไงเป็นใจเค็จิขูดด้วยเล็กน้อย <ๆ S 1> เป็นคนติดเปรี้ยวชอบทานเปรีย้ยวเป็นไงคะอือเส้นดีมากอือหอมกลิ่นกระทะเส้นมันมีส่วนที่กรอบเกรีมกรีมอร่อยมากอืแล้วก็มาเจอแฮมแบบเค็มๆเนาะออื แล้วก็เจอแบบน้ำตาลกรวดกร,กรอบกรอบหวานจิ้มชชติกโชตัดเปรี้ยวนิดนึงนี่เป็นอาหารจีนสไตล์ใต้จิว๋วซึ่งอยู่มาร้อยกว่าปีนต้องไม่ธรรมาดาอยากให้มาลองทานกันนะผมชอบเมนูไหนเป็นพิเศษหนึ่งสองสามปลาเต่าเต้ยอ๋อโอเคชอบก๋วยเตี๋ยวรอดที่ที่ทัทง้งสามชอบชอบเมนูไหนที่สุดคะชอบเมนูไหนครับปลาเต่าเต้ยปลาเต่าเต้ยร้านเลี้ยวเลียงเซ้ง ร้านหานจีนเต้จิ๋วที่อยู่คู่แผ่นดินมากว่า130ปีชีพจรลงพุงขอเร็กเมนเมนูต้องสั่งแห่จ้อที่ไม่ใช่ทั้งแห่กึ้นและหอยจ้อตัวไส้เป็นเนื้อกุ้งปรุงรสห่อด้วยมันร่างแห я, และวนำมาชุบแป้งทอดจานนี้กรอบนอกนุ่มในจากตัวเนื้อกุ้งเดงๆและยังมีเมนูกว่า100เมนูย่างขาหันอบบะหมี่พระกระโดดํำแพงเมนูที่หาทานยากก็เด็ดไม่แพ้กัน ปอและใข่มุกทานแล้วต้องบอกเลยว่าร้านนี้อร่อยอร่อยมาก